อีสานแชททีเดียมีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมติดตามกันเลยค่ะ ธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีอายุ16ปีขึ้นไปทั้งไรเก่าไรใหม่ที่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวด่วน15ตุลาคม2 5 6 8ไม่ทำไม่ได้สิทธิ์20ล้านสิทธิ์เท่านั้นหากพลาดสิทธิ์อดรับเงินในส่วนของโครงการคนละครึ่งพัดเลยนะคะสำคัญมากๆเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเปอตังก์ การลงทะเบียนการยินเยินสิทธิ์และการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพาร์ทค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสําหรับโครงการคนละครึ่งพาร์ทธนาคารกรุงไทยมีการแจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนและในส่วนของการประสาชนพันธ์ในการเปิดลงทะเบียนในการรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสําหรับประชาชนประมาณ20ล้านสิทธิ์เท่านั้นผ่านแอปพลิเคชันต่อตงังซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนทุกคนจะต้องลงทะเบียนนะ นะคะ20-26ตุลาคม2 5 6 8และสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่29ตุลาคม2 5 6 8สําหสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันป่อตังสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินจนถึงวันที่3 1ธันวาคม2 5 6 8อันนี้สำคัญมากๆถึงแม้ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องมีการใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่11พฤศจิกายน2 5 6 8นะคะเพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่งพัสด์ค่ะมี ังหมด5พลัสเดี๋ยวเรามาดูค่ะ 1. มีการเพิ่มช่วงอายุนะคะคือประชาชนที่มีอายุ66ปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้แล้วก็มีการเพิ่มสิทธิ์ในการใช้จ่ายต่อวัน200บาทจากทางรัฐบาลเราเติมเข้าไปอีกผ่านจีวีเดอีก200บาทไม่เกินวันละ400บาทเพิ่มสิทธิ์สาหรับผู้ยื่นภาษี2,400บาทตลอดโครงการและผู้ที่ไม่ยื่นภาษีหรือว่าอายุ16ปีขึ้นไป2,000บาทตลอดโครงการแล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการรายย่อยนะคะแล้วก็ ก็ SME ในการเข้าร่วมโครงการด้วยรวมไปถึงเพิ่มทักษะให้กับพี่น้องประชาชนเข้าสู่ระบบยุคดิจิทัลอย่างเป็นทางการค่ะทั้งเรื่องของเงินดิจิทัลการขายการลงทุนแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยเพระนาะฉะนั้นคุณสมบัติหลักๆที่นันนาเรียนให้ทราบนะคะสาหรับบุคคลประชาชนทั่วไปผู้ที่มีอายุ6ปีขึ้นไปมีสัญชาติไทยต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสิริการทางรัฐมาก่อนนะคะแล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ถูกระง,งับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งในเฟสที่1แล้วก็เฟสที่5มาก่อนท่านสามารถลงทะเเบียนข้าร่วม การได้เลยค่ะส่วนเงื่อนไขในการรับสิทธิ์นะคะต้องใช้สิทธ์ครั้งแรกค่ะท่านได้รับสิทธิ์แล้วไม่เกินวันที่11พฤศจิกาย,ยน2568ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาถึง23นาฬิกาค่ะแล้วก็ในส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องมีการเติมเงินผ่าน g Wallet ด้วยแล้วก็ใช้สิทธ์ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาถึง23นาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังนั่นเองค่ะส่วนใครนะคะหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับสิทธิ์จะซื้อในส่วนของอาหารผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่นะคะในแอปพลิเคชันเป่าตัง ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่7พฤศจิกาย,ยนถึง31ธันวาคม2 5 6 8สํารหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เวลา6นาฬิกาถึง21นาฬิกาของทุกวันค่ะคุณผู้ชมระนั้นการลงทะเบียนนะคะทุกคนจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่อตังยืนยันสิทธิ์นะคะผ่านแอปพลิเคชันต่อตังให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมความพร้อมกดลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันต่อตังในวันที่20ตุลาคม2 5 6 8ขั้นตอนในการลงทะเบียนค่ะง,ง่ายๆเลยถ้าหากมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่อตังมาไว้บนมือ แล้วก,ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป่าตางังกดที่รูปของโครงการคนละครึ่งพัหน้าแรกจะมีขึ้นมาให้เลยนะคะแล้วก็อ่านรายละเอียดในการเข้าร่วมโครงการและเราก็กดปุ่มคําว่าลงทะเบียนค่ะหลังจากนั้นหน้าจอก,ก็จะแสดงสิทธิ์นะคะว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วถ้าหากเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพัร์ทั้งระบบภาษีแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะคุณผู้ชมก็ให้เราคลิกคําว่าตกลงค่ะเพราะฉะนั้นการรับสิทธิ์แล้วก็การใช้สิทธิ์ ก็คือเราใช้สิทธ์ผ่านโครงการคนละครึ่งเลือกโครงการคนละครึ่งพัทนะคะแล้วก็สแกน QR code คในการใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพัทหน้าจอก็จะแสดงสิทธิ์ต่อวันแล้วก็สิทธิที่คงเหลือจํานวนเงินนะคะถ้าเราใช้จ่ายก็คือวันละ200บาทรัฐบาลเติมเข้ามาให้นั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่คือโครงการคนละครึ่งพัทธนาคารกรุงไทยแจ้งด่วนพี่น้องประชาชนจะต้องดําเนินการทุกขั้นตอนให้เรียบร้อยก่อนการรับสิทธิ์นะคะค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูขาาลข่าวสารล่าสุดที่นํามโาปากลินม้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ